ดอกจันแต่10แตกนะครับผมนะ เชด จัดไปผมเงินรางวัล222เอาหน้าทองเต็มเต็มแถวผม496 บาทยังไหลมาต่อเนื่องอีก มาคิวอีกครับผม สวัสดีครับผมพอผมสราเมนสราลอดเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็มากับทุน50 บาทนะผมมาเล่นสราวตามนะผมนะเขาเป็นเริ่มต้นที่3 บาทนะผมจัดไปเลย30 รอบ โอ้10มาสวยๆงามเปิดกรอบทองมาเป็น A แบบนี้โอ้ยเนาะบอลไหลต่อเลยนะครับผมนะ เปิดมาอย่างดีแต่ก็ไม่ไหลครับผมนะไม่เป็นไรเอาจัดไปครับผมนะ อ้าวอีเต็มเต็มครับผม28 บาท จัดไปเจเต็มเต็มครับผมนะยังมีลุ้นต่อหรือเปล่าโอ้โหยังมี10กับคิวสวยงามไปเลยเคมาต่อเนื่อง อ้าวยังไหลกลับมาเหมือนเดิมครับผมเคนะครับผมนะ J กับ K สวยงามแบบนี้โอ้ยได้ A ไปแล้วครับผม K มาบอกเอาจัดไปครับผมแผงหน้าวายมาช่วย2ตัวแบบนี้10ไปต่อนะครับผมนะ โอ้ยไปเขียวแถวแรกบอแตกครับผม ยังมีสตรีทลุ้นสตาร์แคเตอร์เช่นเคยครับผมนะโอ้โหสตาร์แคเตอร์ไม่แตกครับผมนะ เชดเคจัดไป โอ้โห อ้าวเคกับ10สวยงามครับผมยังมีเจหรือเปล่าเจมาอีกแล้วครับผมนะ อ้าวไม่ได้ครับผม อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เอาใบเขียวจัดไปผม43 บาท หน้าทองจัดไปอีก36 บาทแบบนี้ มีต่อหรือเปล่าครับผมนะมันต้องมีสิครับผมคิวจัดไป โอ้โหเคมาต่อเนื่องครับผมนะ เอาเอสวยๆงามๆแบบนี้โอ้โหสแคตเตอร์พาตัวเดียวผมนะ ไม่เป็นไรครับผมยังมีต่อเคกับหน้าทองสวยๆงามๆหน้าชมพูมาหรือเปล่าโหหน้าชมพูไม่โผล่นะผม ยังมี10ครับผม10จัดไป โอ้โหไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ เจจัดไปสวยๆงามๆ เอาตรามาดิเคต่อเนื่องโอ้โหโอ้ยหนาม่วงกับใบเขียวจัดไปผมขอ10เนี่ย10บอแตกอีกแล้วครับผมนะ เชโด อ้าวหนาม่วงจัดไปเคมาหรือเปล่าเคมาอีกครับผมนะ ดอกจันไปต่อเนื่องเต็มๆแถว27 บาทแบบนี้ตามมาดิเจ10มาหรือเปล่า10ไม่มานะครับผมนะ Q จัดไปโอ้โหมา10แบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมเปิดไว้มาหนึ่งตัวตามบริเคสวยงาม โอ้โหน้ำม่วงมาอีกแล้วผมแถวแรกมันเป็นยังไงวะเอาจัดไปครับผมแพงหน้าหายหมดตามด้วย10กับ J และใบเขียวสวยงามเปิดไว้มาหนึ่งตัวตามด้วย K กับใบเขียวอีกนะครับผมนะ10กับ A ก็มาต่อเนื่อง J มาหรือเปล่าผมหรือว่า scatter จะแตกนะครับผมนะ J แตกนะครับผมนะยังมีสิทธิ์ลุ้น scatter นะครับผมนะ ลงมาบนอ้อโอ้ยยังได้ K คือเก่าอยู่ บ่ได้ครับผมนะ เฮ้ยรับไปกับเงินรางวัลก้อนโต60 บาทนะครับผมนะ อะไรกันครับเนี่ยอ้าว K กับ10สวยสวยงามแบบนี้ตรามาเลยหน้าทองเปล่าโอ้ยหน้าทองกับบริษัทแคตเตอร์ก็บอกนะครับผมนะ เพิ่ม bet ไปเลย5 บาทนะครับผม10 รอบ เพิ่มทีละนิดจิตแจ่มใสนะครับผมนะ โอ้ยเนาะ โอ้ยบ่มีอย่างจากเม็ด เหมือนเขาล่อมาฆ่าครับผมนะ ไม่มีอะไรเลยครับผม เอา10จัดไปครับผมเปิดกรอบทองมาแบบนี้ Q แตกหรือเปล่าเรียบร้อยดีผมนะ10 10เปิดวายมาหนึ่งตัว A ก็มาได้10เหมือนเดิมครับผมนะ A หรือเปล่าโอ้โหไม่ A แต่ได้ดอกจันนะผมนะ โอ้ย A ไม่มาครับผม เนี่ยบัตรสีไทยมาได้รอบนี้นะครับผมนะ อะไรกันครับเนี่ย เพิ่ม bet ไปเลยครับผมเป็น10 บาทนะครับผมนะ เอาล้วนล้วนล้วนนะผมไปอีก10 รอบครับผม สไตล์ bet น้อยครับผมนะโอ้โห A กับ Q สวยงามครับผมมี K หรือเปล่าโอ้ย K ไม่แตกนะครับผมนะ อ้าวอะไรกันครับนี่เอา K จัดไป ใบเขียวตรามาเต็มเต็มแถว120 บาทนะครับผมนะโอ้โห เชโด อ้าว J จัดไปกับ K เต็มเต็มแถวนะครับนะตราโมเนนาชมพู โอ้โหใบเขียวกับ J ก็ตรามาดอกจันมาสวยๆงามๆแบบนี้ โอ้โห อะไรก็ไม่แน่นอนครับผมได้เงินรางวัลก้อนโตมา239 บาทนะครับ เชโด โอ้โห เรียบร้อยดีผมเอาจัดไปครับผมหน้าทองตรามาริเกตรอเนือง J J กับ Q โอ้ยหน้าแดงเต็มเต็มแถว420 บาทนะผมโอ้โห Q มาต่อเนื่องเรียบร้อยดี แบบนี้จะให้พลาดได้ยังไงล่ะครับ รับไปกับเงินรางวัลเมกา470 บาทนะครับผม อ้าว10ไปเต็มๆแถวอีกเว้ย ไม่เป็นไรครับผมนะเพิ่มเบ็ดเป็น20 บาทนะครับผมนะ ไปอีก10 รอบ อ้าวยังมีเศษลุ้นสไตร์แคตเตอร์นะครับผมนะ เช็ดบ่ได้ก็ได้ดอกจันบ่ได้ก็ได้ยังแน่ เรียบร้อยดีผมยังมี10กับหน้าม่วงมาแตกต่อเนื่องครับผมนะ10มาหรือเปล่า10มาอีกครับผมกับหน้าโยโห44 บาทหน้าทองมาโอ้โหสไตร์แคตเตอร์5ตัวนะครับผมนะ จัดไปเอา12 รอบ เชด10จัดไปผมเปิดกรอบทองมาเป็น A นะผมนะ A ไม่มีนะครับผมนะ J จัดไป โอ้โห10กับ Q ได้ K สวยๆงาม ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ ไหลยาวๆไปเลย โอ้โห10จัดไป ไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้ย K จัดไปเต็มๆก็ผมเปิดกรอบทองมาเป็น K เหมือนเดิมนะครับผมนะ เปิดมาตัวเดิมเพื่ออะไรครับเนี่ย เพิ่งเคลียร์กันไปแล้วยังมาเปิดอีกนะครับผมเอา J จะไปเปิดกรอบทองมาเป็นใบเขียวผมนะ โอ้โหสตาร์แคตเตอร์ไม่ได้อะไรเลยครับผมนะดูทรงงจะไม่ได้อะไรครับผมเลย ในสำนีว่าเอินว่าได้ดอกเด้อพี่น้องเด้อ รับไปกับเงินรางวัลรวม334 บาทนะครับผม โอเคจัดไป ตามมาด้วย A กับ J สวยๆเปิด Y มาหนึ่งตัวผมเรียบร้อยดีผมนาม่วงกับ10มีดอกจันหรือเปล่าดอกจันไม่แตกครับผมนะ เจโด โอ้โห10จัดไปเต็มเต็มแถว เชด J กับ A เต็มเต็มแถวครับผมนะมีอีกหรือเปล่าหน้าทองหน้าทองแตกไปครับผม180 บาท ตามมาด้วยใบเขียวต่อเนื่องโอ้โหได้ดอกจันแต่10แตกนะครับผมนะ เชด จัดไปผมเงินรางวัล222เอ้าหน้าทองเต็มเต็มแถวผม496 บาทยังไหลมาต่อเนื่องอีก มาคิวอีกครับผมนะ10มาหรือเปล่าโอ้โห เราไปกับเงินรางวัลก้อนโต524 บาทนะครับผม โอเคจัดไปเปิดกรอบทองมาสวยๆงามแบบนี้เรียบร้อยดีผมคิวแตกไปแล้วนะครับผมนะ ตามมาด้วยน้ำม่วงกับใบเขียวสวยๆงามๆ เอาจัดไปใบเขียวกับน้ำม่วงนะครับผมนะ เชดดู มาอย่างเดียวผมช่วงท้ายเจจัดไป โอ้โหหน้าแดงจัดไปอีกครับผมกับ J 102 บาทนะครับผมมาตามมาด้วย10กับ J สวยงามเปิดไว้มาหนึ่งตัว ใช้ K กับ J ไปอีกครับผม48 บาทแบบนี้เรียบร้อยดีครับผมนะ โอ้โหหมดไปแล้วนะครับผมนะ ผมขอจบไว้สำนี้ดีกว่าผมเจอไหนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับเมนสล็อตมือขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ